สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูนะครับ วิธีการทำอาหารลดน้ำหนักนะครับ ลดได้จริงนะครับ เห็นผลนะครับ ใช้ข้าวกล้องนะครับ <coughs> ข้าวกล้องนะครับข้าวแดงข้าวซ้อมือได้นะครับ ข้าวที่ไม่ขัดสีนะครับ สลัดแบบนี้นะครับ หม้อนี้กิน3มื้อครับเช้ากับวันเย็น แล้วก็ใส่ผักนะครับผักกาดขาวนะครับนี่ ขับถ่ายสะดวกนะครับมีข้าวก็ต้องมีผักด้วยนะครับ ต้มข้าวให้นุ่มๆนะครับให้ย่อยสะดวกสะดวกนะครับ น้ำก็เยอะนิดนึงนะครับจะได้ ขับถ่ายดีนะครับ ก็มี เคล็ดลับนะครับอย่างหนึ่งก็คือ จะเปิดที่ก่อนนะครับ เนื้อสัตว์เราก็ใช้ ประเภทปลาก็ได้นะครับถ้าใครมีปลาสดก็ ใช้ปลาสดได้นะครับ วันนี้ผมไม่มีปลาสดนะครับ ก็คือมี ปลาทูน่านะครับทูน่ากระป๋อง ก็เป็นลักษณะใช้ทูน่ากระป๋องในน้ำแร่นะครับ ให้ดูนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นในน้ำแร่นะครับ พวกในน้ำมันพวกอะไรต่างๆเนี่ยให้เป็นน้ำแร่นะครับ กลับหัวนิดนึงพอดีผมเปิดแล้วนะครับ ดูนะครับ ทำไม่ยากทำง่ายๆ นะครับ ให้ดูกันจัดๆ ผมขอเปิด กระป๋องกันนะครับแป๊บนึง ผักก็ใส่ตามที่ ต้องการเลยนะครับอยากใส่อะไรก็ใส่ได้นะครับ เพราะว่าผักก็วิตามินสูงอยู่แล้วนะครับ ผักมีวิตามินนะครับผมก็ชอบเป็นแบบนี้ด้วย เป็นผักดองด้วยนะครับหลายท่านก็อาจจะชอบ นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เป็นผักดองนะครับ ผมก็จะใส่ให้มันมีรสชาติมากขึ้น ทำให้อร่อยมากขึ้นนะครับ กินแบบลดน้ำหนักแล้วก็อร่อยได้นะครับ ดูนะครับ ก็ไม่ต้องคนมากนะครับเพราะว่า ผักก็สุกแล้ว โดนน้ำนี้ก็สุกแล้วนะครับอันดับแรกเราต้องต้มข้าวให้ได้ที่ก่อน นะครับเคล็ดลับง่ายๆไม่มีอะไรมากเลย ไม่มีน้ำมันนะครับแล้วก็ ใส่นี่ครับลักษณะแบบนี้ ทูน่ากระป๋องนึงเลย กระป๋องนึงก็ประมาณ 30-40 บาทนะครับแล้วแต่ช่วง อันนี้ในน้ำแร่นะครับก็จะไม่มีพวกไขมันพวกอะไรนะครับก็ จะทำให้เราไม่ต้องกินไขมันเข้าไป นะครับก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับของผมก็เป็น แบบ ใช้สัก 1,000 เป็นแบบต้มโจ๊กก็ได้นะครับปรับไปที่ต้มโจ๊ก ใครที่มีเตาแม่เหล็กอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้นะครับ อยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้นะครับไม่ว่าอยู่อพาร์ตเมนต์แฟลตนะครับหรือว่าจะเป็นหอพักก็ ทำง่ายๆครับ กินก็ไม่รบกวนใคร หอมๆผักนะครับ เดี๋ยวเราให้เดือดก็สามารถ รับประทานได้แล้วนะครับ คนนิดหนึ่งครับไม่คนเดี๋ยวก้นหม้อจะไหม้ได้นะครับ ก็ใส่อันนี้ได้ด้วยนะครับผักชีไทยผักชีล้อมนะครับ ใส่สองแบบเลยครับผม ให้มีกลิ่นหอมๆนะครับ พริกไทยก็ใส่ได้นะครับ ก็ปรุงรสง่ายๆครับของผม ไม่ต้องใส่หวานนะครับ ใส่ซีอิ๊ว เห็ดหอมก็ได้นะครับซีอิ๊วก็ไม่ต้องเค็มมากเดี๋ยวมาปรุงข้างนอกต่างหากนะครับ ก็ใส่ให้มีกลิ่นไว้ก่อนนะครับรสชาติจะได้อร่อย ผักก็เริ่มสุกแล้วนะครับ กินง่ายๆนะครับ เทคนิคการลดน้ำหนักนะครับ ไม่ต้องใช้เวลาถึง1 เดือนครับ แค่2 อาทิตย์ก็เห็นผลทันตาเห็นเลยครับ เนี่ยหม้อนี้กินเช้ากลางวันเย็นนะครับ แคลอรี่ไม่เยอะนะครับแคลอรี่ก็ไม่น่าเกินสัก500แคลอรี่ นะครับ สำหรับท่านผู้หญิงหรือพี่ผู้ชายก็ตามนะครับ เต็มที่ก็ไม่เกิน 1,000 แคลอรี่หม้อนี้นะครับ เพราะว่าเราควรบริโภคนะครับไม่อย่าให้เกินนะครับถ้าเราจะลดน้ำหนักก็อย่าให้เกิน 1,000 1,500 นี่คือเต็มที่แล้ว นะครับ ถ้าอยากให้ลดให้เร็วก็ ประมาณ 1,000 แคลอรี่ต่อวันได้ยิ่งดีเพราะว่าผู้ชายจะ ตามที่ หลักของการ ใช้พลังงานก็อยู่ราว 2,000 แคลอรี่นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อยู่ราว 1,700 นะครับโดยประมาณเพราะฉะนั้นถ้าเรากินแคลอรี่ไม่ถึงเนี่ยนะครับยิ่งเราไม่กินน้ำมันด้วยยิ่งดีใหญ่เลย หอมมากเลยครับตอนนี้ ใส่พริกไทยด้วยก็ได้นะครับตอนเราทำเหมือนข้าวต้มครับลักษณะแบบนี้ หม้อนี้กินได้เช้ากลางวันเย็นครับ3 มื้อเลย ไม่ต้องใช้เวลานานครับ2 อาทิตย์เห็นผลเลยนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ แค่ทำแบบที่ผมทำได้นะครับไม่ต้องไปออกกำลังกายด้วยนะครับ นะเน้นเลยว่าต้มข้าวนะครับข้าวก็ประมาณสัก1 ถ้วยนะครับ ข้าวกล้องนะครับผสมข้าวขาวสักนิดนึงก็ได้นะครับจะได้ไม่ค่อยแข็งมาก เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเรากิน3 มื้อใน1 วัน นะครับ บางท่านก็ต้มไว้กลางคืนนะครับอย่างผมก็จะต้มกลางคืนแล้วก็กินเช้า เที่ยงก็ถ้าเราไปทำงานแล้วก็ห่อไปด้วยนะครับ นะเย็นแล้วก็กลับมากินอีกมื้อหนึ่งนะครับ2 อาทิตย์เห็นผลแน่นอนครับ2 อาทิตย์นี่คิดว่า5 กิโลนี่ทำได้สบายๆ5 กิโลนี่ลดได้แน่นอนนะครับสำหรับ2 อาทิตย์นะครับทำแบบนี้นะครับ ถ้าเนื้อปลา เรามีเนื้อปลาอย่างอื่นก็ได้นะครับเนื้อปลากระพงเนื้อปลา นิลก็ใช้ได้นะครับขอให้เป็นเนื้อปลานะครับ ถ้าเราตั้งใจนะครับรับประกันเลยว่า2 อาทิตย์ก็ คือต้องได้ ไม่ต่ำ5 กิโลนะครับลดน้ำหนักนะครับ อดทนแค่10 วัน15 วันแค่นั้นแหละครับ สามารถลดน้ำหนักได้อย่างน้อย5 กิโลนะครับ ไม่ต้องออกกำลังกายเลยนะครับ ถ้าบางคนที่เป็นแม่บ้าน ไม่ได้ทำงานอยู่แล้วก็ กินเสร็จแล้วก็พักผ่อนนอนเลยครับเทคนิคครับ กินแล้วก็นอนเลย กินแล้วก็พักผ่อนอย่าใช้พลังงานสูงนะครับ เพราะใช้พลังงานสูงเดี๋ยวเราจะหิวและหิวก็ให้กินน้ำเข้าไปนะครับ เน้นน้ำเปล่านะครับอย่ากินพวกชากาแฟที่ใส่พวกครีมเยอะ ใส่พวกน้ำตาลนะครับถ้าเราทำได้นะครับ ผมรับรองเลยนะครับ หุ่นสวยแน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวพอเดือดก็สามารถรับประทานได้แล้วนะครับ ก็ผมก็จะใส่ผักเยอะนิดนึงนะครับนี่ ใส่เลยนะครับผักกินเข้าไปนะครับ สีสันก็จะสวยด้วยนะครับ ผักชีล้อมผักชีไทยใส่ได้หมด ก็ฝากถึงพี่น้องทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้หญิงผู้ชายนะครับน้องผู้หญิงน้องผู้ชายก็ ถ้าตั้งใจลดน้ำหนักนะครับได้แน่นอน แล้วก็ออกสังคมให้น้อยนะครับ เก็บตัวนะครับไม่ค่อยพูดจากับใครสักเท่าไหร่ตอนที่ผมลดน้ำหนักนะครับ ก็ ทำงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลย ไม่ค่อยออกไปต่อกับใครเพราะว่าเรามี อาหารที่บ้านอยู่แล้วนะครับ พอเรากินมื้อเย็นเสร็จนะครับแล้วก็เราก็ต้มไว้เผื่อเช้านะครับเทคนิคนะครับแล้วก็จริงๆแล้วประหยัดด้วยนะ ต้นทุนก็ตีสัก100 บาทใช่ไหม ก็กินได้3 มื้อนะครับ ประหยัดด้วยแล้วก็ผอมด้วยแล้วก็สุขภาพดีมีผักมี วิตามินมีโปรตีนพร้อมเลยนะครับ คือไม่ขาดสารเลย แต่ไม่ใช้น้ำมันเลยสักนิดนะครับผมก็ใส่แต่ซีอิ๊วขาวนะครับ บางคนชอบเปรี้ยวก็อาจจะเติม มะนาวไปหน่อยมะนาวก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นผักหรือเป็นผลไม้อย่างหนึ่งที่มีประโยชน์นะครับสำหรับมะนาว ก็ลองดูนะครับ ยังไงใครได้สูตรนี้ไปนะครับลองไปทำดูนะครับ10 วัน 15 วันนี้คุณลดน้ำหนักอย่างน้อยเลย5 กิโล นะครับ คุณต้มหม้อใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ นะครับไม่จำเป็นต้องกินน้อยนะครับกินเยอะๆเลย นะครับแต่ผมการันตีว่าในหม้อเนี่ย ต้องมีเช้ากลางวันเย็น3 มื้อแบ่งนะครับแบ่งเป็น3 มื้อ คุณจะลดน้ำหนักได้ เกิน 100% ครับผมกล้าการันตีเลย ถ้าใครได้ผลยังไงก็ ส่งข้อความมาบอกกันบ้างนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามมาทางเพชรนวลจันทร์กับทาง PJ Seafood นะครับ มาบอกสิ่งดีๆกันนะครับ คือเมื่อก่อนนี้ผมหนัก น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ76 กิโลนะครับถึง80เป็นบางช่วงนะครับ แต่พอผมทานสูตรนี้นะครับ ก็ลดได้นะครับถึง น้ำหนัก60 กิโลหมายความว่าลดไปอย่างน้อยนะครับ15 ถึง 18 กิโลนะครับตอนนี้ที่ผมทำได้นะ คือ15 กิโลเนี่ยทำได้แน่นอน คือจะบอกว่าผมทำแค่ระยะเวลาแค่เดือนหนึ่ง ไม่เกิน40 วันก็ทำได้ครับ10 กว่าโลนะครับ ก็ฝากไว้ครับสูตรนี้แหละลองดูนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านด้วยนะครับยังไงก็สนใจพันธุ์ปลานวลทะเลก็ติดต่อสอบถามกับเพชรนวลจันทร์ได้นะครับ ตอนนี้ก็ นำข้าวพันธุ์ปลามาทุกเดือนนะครับจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับลองทำดูสูตรนี้ ไม่ต้องอดข้าวนะครับ และไม่ต้องออกกำลังกายด้วยนะครับรับประกันเลยว่าคุณจะผอมแน่นอนนะแต่ถ้าใครออกกำลังกายยิ่งดีนะครับแต่ก็ออกเล็กๆน้อยๆพออย่าหักโหมมากนะครับเอาแค่กระตุ้นให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงขึ้นนะครับพอแล้ว ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามกัน บ๊ายบายสวัสดีครับ